ตอนที่คิดว่าตัวเองจะทำจมูกค่อนข้างศึกษาหลายเว็บไซต์อะไรเงี้ยถามคนรู้จัก
การทำจมูกครั้งแรกหรือการแก้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางคนค่อนข้างที่จะกลัวมาก ก็เลยแบบอยากหาที่ที่มันไว้ใจ
แต่ว่าอยากได้ที่ที่ว่าปลอดภัยแล้วก็แน่นอนว่าไปอยากได้แบบธรรมชาติเพราะไปจะชอบอะไรที่แบบมันดูไม่โป๊อะค่ะ
ที่เรามาตัดสินใจทำที่เนี่ยเชื่อใจคุณหมอ
ขอคุณหมอว่าขอจมูกที่ดูเป็นธรรมชาติทำแล้วหน้าเราไม่ได้ดูแบบดูโดดจนเกินไปหรือ
วันที่เข้าไปบอกคุณหมอเนี่ยว่าอยากได้ทรงแบบไหนนะคะคุณหมอเนรมิตให้ได้ทรงแบบนั้นเลยนะคะ
มีความมั่นใจมากขึ้นเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
หน้าดูแบบมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็ดูดีขึ้น
รู้สึกว่าชอบมากประทับใจมากเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือตรงจุดที่มีปัญหาคุณหมอแก้ให้หมดเลยค่ะ
คนรอบข้างนะคะ หรือว่าที่เราแบบไม่ได้เจอกับใครนานๆเขาก็จะเอ๊ะดูดีขึ้นแต่คุณไปทำอะไรมาก็แบบจะดูไม่ออกนะคะก็
มันดูเนียนดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ จนเขาไม่ได้ทักว่าไปทำจมูกมาหรอ แต่ดูสวยขึ้นนะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มามากๆค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ รู้สึกมั่นใจแล้วก็สวยได้ขนาดนี้เพราะว่าฝีมือของคุณหมอเลยค่ะ
แล้วก็คุณหมอน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ
รู้สึกว่าประทับใจคุณหมอมาก คุณหมอนี่แบบน่ารักแบบใจดีมากเขาใจเย็นมาก
ขอบคุณมากๆนะคะ คือมัน life changing มากๆเลยที่แบบได้มาทำจมูกคุณหมอตุ๊กนะคะก็
ขอบคุณคุณหมอตุ๊กมากค่ะ ที่ทำเหมือนแบบว่าสร้างชีวิตใหม่ให้หนู ค่ะ